สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 กับผมนายพีระเดช สุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น มื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮา ก็จะมีอุณหภูมิ สูงขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเฮ็ดให้ ช่วงกลางวันนะครับก็มีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ก็เนื่องมาจากว่า ตัว ความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนก็คือรวมทั้งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็เลยเฮ็ดให้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศร้อนได้ในตอนกลางวันนะครับ เอามาเบิ่ง ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับภาพถ่ายดาวเทียมก็มื้อนี้นะครับก็ท้องฟ้าก็ยังโปร่งอยู่นะครับในตอนเช้าแต่ตอนบ่ายๆนะครับอาจจะมีเมฆหรือว่าเมฆฝนที่อาจจะเป็นฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทางบริเวณ ทางจังหวัดเลย จังหวัดชัยภูมิเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เรดาร์ตรวจอากาศของสกลนครในตอนเช้าที่ผ่านมานี่ก็บ่ทันได้ตรวจพ้อกลุ่มฝน ที่ตก บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับคาดว่าพุ่นล่ะครับตอนบ่ายๆค่ำๆอาจจะมีได้บางพื้นที่ในบริเวณทางจังหวัดเลยนะครับจังหวัด ชัยภูมิอาจจะมีได้นะครับสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็มีอากาศร้อนนะครับกับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในตอนกลางวันนะครับส่วนฝนนะครับคาดว่าจะมีบางพื้นที่ก็คือร้อยละ 10ของพื้นที่ บริเวณที่ตกก็อยู่พุ่นล่ะครับทางจังหวัดเลยหรือว่าแล้วก็จังหวัดชัยภูมินะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดนะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนแล้วนะครับทุกจังหวัดนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ 35-38 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับก็อยู่ที่ 21 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็มีอากาศ ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับก็สิเฮ็ดให้ในตอนกลางวันอาจจะมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่แล้วก็บางพื้นที่อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้แต่ก็บ่หลายนะครับเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็สภาพอากาศที่ร้อนในช่วงนี้ไปนำนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน